ตัวนี้เป็นงานป้ายไม้สนแกะสลักด้วย CNC แล้วลงสีดำด้านในนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปเคลือบผิวเนี่ยก็จะเอามาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงการโป๊เก็บตำหนิต่างๆบนชิ้นงาน จากนั้นก็ขัดเก็บผิว โดยผมจะรีวิวเครื่องขัดกระดาษทรายตัวใหม่ของ pumpkin ไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ผมลองใช้ยาวๆต่อเนื่องมาแล้ว ถ้าใครจะต่อกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยก็ถอดถุงผ้าด้านข้างออกได้เลยครับ ดีไซน์ตรงมือจับของตัวนี้จะเป็นแบบต่ำนะครับ ข้อดีคือเวลาที่เราจับหรือเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเมื่อยมือครับ แล้วก็สามารถ control ทิศทางง่ายครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้กับแบตเตอรี่ 4 แอมป์มากกว่านะ เพราะว่าผมอะเวลาขัดทีจะขัดเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าอย่างนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นพี่ผู้หญิงหรืองานชิ้นเล็กๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นแบต 2 แอมป์จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลดความเมื่อยล้าของเราก็คือน้ำหนักมันเบาอะไรครับ ส่วนกระดาษทรายที่ใช้ก็จะเป็นขนาด 5 นิ้วนะครับ ระบบเบรกของตัวนี้ค่อนข้างจะดีมากเลย กดปุ่มปิดเนี่ยแทบจะหยุดหมุนเลยครับ และยังสามารถปรับความเร็วรอบได้ 7 ระดับนะครับ ตัวเนี้ยความเร็วรอบสูงสุดจะอยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาที ถ้างานใหญ่ๆผมก็อัดเต็ม max เลยครับ ก็จะไล่ขัดรอยที่เราโป๊ตำหนิต่างๆ ถ้างานใหญ่ๆอย่างเงี้ย เป็นพวกป้ายหรือพวกหน้า top โต๊ะเนี่ยเราจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับกับเครื่องขัดกระดาษทราย พี่ๆบางคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยคงแอบกลัวแอบหวั่นๆใช่ไหมครับว่าเครื่องมือไร้สายเนี่ยมันจะใช้ได้ไม่นานแบตมันจะหมดอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยผมใช้นานนะครับ คืออีกอย่าง pumpkin เนี่ยเขาพยายามจะพัฒนาแบตเตอรี่เขาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ทั้งคุณภาพแล้วก็เรื่องราคาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ หรือจะใช้ขัดกับงานตัวเล็กๆที่เป็นงาน DIY งาน handmade อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ปรับความเร็วรอบให้อยู่ประมาณ 2 หรือ3เนี่ยสามารถใช้งานตอนกลางคืนก็ได้นะครับ เพราะว่าเสียงค่อนข้างจะเบาเลย งานที่เสร็จแล้วก็จะสวยงามใช้ได้เลยครับสำหรับเครื่องขัดกระดาษทรายตัวใหม่ของ pumpkin ตัวเนี้ยใช้ดีเลยนะครับ น้ำหนักเบานิ่มมือแล้วก็ใช้กับงานละเอียดได้สบายเลยครับ คือไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะครับ ไปลองจับจริงใช้งานจริงตามร้านฮาร์ดแวร์ดูก่อนได้ครับเผื่อเราแบบชอบหรือไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครไม่สะดวกไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับใช้ดีครับตัวนี้